อย่างที่คุณดิมบอกเลยเมื่อกี้ตลอดคือทำเพลงมาประมาณ16ปีแล้วทีนี้เราอยากรู้เลยว่าตลอดระยะเวลา16ปีของ Tattoo Color เนี่ยชอบผลงานเพลงอะไรมากที่สุด ของสเลอครับ
ผมไม่ชอบเสลอ
ไม่ชอบสเลอ
ผมไม่ชอบริชแมนทอยด้วยผมเกลียดมือกลองมัน ครับผม
ไม่ชอบทำไมเกลียดเขาเพราะอะไรครับ
กวนตีนครับ
คนตีน
ไม่ชอบขี้หน้ามัน
ไม่ชอบขี้หน้ามัน
มันชอบมาวุ่นวายกับผม บ้านตัวเองมีไม่อยู่ชอบมาอยู่บ้านคนอื่น
โอ้โห
แต่ผมเวลาผมบอกว่านี่มันบ้านของผม
โอ๊ย
ถ้าคุณไม่รักผมคุณก็ออกไปจากที่นี่
ถือว่าแย่มากนะครับว่า
ครับ
มาอยู่บ้านคนอื่นเราไม่ได้อนุญาตเลย
ไม่ได้อนุญาตแต่อยากมาอยู่อยู่ได้
ทำไมเขาถึงเข้ามาได้ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีงานเนี่ยเขาอยากมีงานเขาก็อยากมาอยู่กับผม
แสดงว่าเขาแอบเข้ามาใช่ไหม
แอบเข้ามา
แสดงว่านอกจากไม่ชอบสเลอนี่
ผมก็เลยไม่ชอบ
The Rich Man Toy นี่คือหนักเลยหนักกว่าเลย
หนักมาก สเลอก็ยังโอเคผมยังพอให้อภัยได้
อือฮึ
อย่างมือกลองเขาคุณเอมเนี่ยก็ยังโอเค
อือฮึ
บ้าง
บ้างบ้าง
บางทีเห็นแก่ลูกเขา
อืม
แต่ว่าคุณเอี่ยวไม่ได้เลย
แต่ผมไม่ชอบเสลอ
ทำไมครับ
ผมไม่ชอบนักร้องนำ
เพราะว่าอะไรครับ
คือนักร้องนำเขาบอกว่าแต่ก่อนผมไปทานข้าวแล้วผมถ่ายรูปอาหารลงเขาบอกผมว่าคุณวัตถุนิยม แต่ตอนนี้ คือคุณ สตรีนิยมวัตถุนิยมคุณมาครบเลย
ผมถามเขาเหมือนกัน
ครับ
คนเนี้ยคุณชื่อคุณเย่
คุณเย่
ผมถามเขาว่าเฮ้ยพี่ เดี๋ยวนี้ผมเห็นพี่ถ่ายรูปลงโซเชียลไหนพี่บอกไม่พี่ไม่ชอบไง
อืม อืม
เขาบอกผมว่า มึงลองไม่ลงสิ
นี่คือสิ่งที่การที่เสลอเสียตัวตนไปผมรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกเราเป็นแฟนเสลอมาตั้งนานแต่ เหมือนเขาไม่จริงเหมือนเดิมอ่ะใช่ไหม
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่นิ่งเขามีฉายาว่าหมาป่าเดียวดาย
ครับผม
แต่พอหลังจากที่เขาไม่เดียวดายเขาก็ถ้าแรงหน่อยผมก็คิดว่าเป็นเสียศรัทธาแล้วกันครับเพราะว่าจากที่เขามุ่งมั่นในการซ้อมดนตรีติดดนตรีตอนนี้ไปติดสตรีซะแล้ว ครับ
ถือว่าใช้คำนี้ได้ไหมขายวิญญาณ
ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงแบบว่ามันเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังพอพูดถึงสเลอแล้วก็แบบว่า ความชอบมันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เมื่อก่อนแม้กระทั่งจะพูดออกสื่อเขาไม่พูดด้วยซ้ำให้มือเบสพูด
โอ้
ให้มือกีตาร์พูด
ใจเย็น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 
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
ทุกวันนี้โอ้โหพิมพ์เก่งใช่
ถ้าจะมีคำพูดให้ หมาป่าเดียวดายตัวนั้นนะครับ ก็อยากให้เขากลับมา เดียวดายเหมือนเดิมเพราะว่าทุกวันนี้ เห็นเขาแล้ว อิจฉา หมาป่าเดียวดายมีความรักแล้วก็ อิจฉาเขาผมรู้สึกว่าผมเสียศรัทธาในความที่ฟังเสลอไป
โอเคครับก็เป็นเรื่องที่นักดนตรีต้องคอยระวังและอย่าสูญเสียตัวตนไปอันนี้เหมือนกลืนน้ำลายตัวเองเลยว่าแบบ เฮ้ยน้องเคยทำแบบนี้แล้วไม่ชอบแต่กลับมาทำเอง ซึ่งมันแย่มาก
ก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความรักก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ว่าสิ่งที่เราเคยเห็นว่าเขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยชอบถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ยสุดท้ายมันหายไปหมดเลยผมก็เลยงงว่า เขาเป็นคนลงโซเชียลขนาดนี้ได้ยังไง มันทำลายความเป็น อินดี้ของผม
ถ้าเปรียบเทียบตอนนั้นเป็นหมาป่าเดียวดายใช่ไหมถ้าตอนนี้เปรียบเทียบเขา เป็นตัวอะไรครับ
หนูตะเภา
ทำไมครับ
เพราะว่าเขาน่ารักอยู่บนมือ
กลายเป็นตัวน่ารักไปเลย
น่ารักมากเพราะเขาอยู่ท่านี้ ตลอดเลย
เป็นหนูตะเภาที่ใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ทำไมครับ
เวลาเขาลงเขาใส่ฟิลเตอร์ให้หน้าเขาเนียน จากเมื่อก่อนเขาจะโชว์ความกร้านความ lyric มันจะเท่นี่แบบหน้าเนียนยิ้มใส จะฟังเนื้อเพลงสเลอยังไงก็ไม่นึกคิดถึงตอนที่เขาใส่ฟิลเตอร์ผมก็ คือคอร์ดอะไรมันก็ดู
ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมหน้าเนียนต้องเท่าเนียนเท่ากันทั้งคู่ในเฟรม
ต้องทำ
ครับ
โอเคครับทีนี้มาพูดถึงผลงานเพลงบ้างครับ Tattoo Colour นี่ กี่ปีแล้วครับทำมากี่ปีแล้ว
16 ปีครับ
ทีนี้อยากรู้ว่าตลอด16 ปีมาเนี่ย Tattoo Colour มีกี่อัลบั้มแหละ
6 อัลบั้มครับ
6 อัลบั้ม
ครับผม
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรบ้างครับ
เที่ยวทะเลกับเพื่อน
อันนี้อัลบั้มแรก
ครับผม
ครับ
หน้าหยียิ้ม
หน้าหยียิ้ม
หน้าหยียิ้มนี่ใช้สำหรับอยู่กับแฟน
อ๋อ
ครับผมแล้วก็หน้าแมวน้ำหน้าแมวน้ำจะเป็นตัว W
อ๋อ
อันนั้นก็จะเป็น
อัลบั้ม3
ใช่เป็นตัวสามที่นอนแบบนี้ครับแล้วก็
อัลบั้ม4
เดินป่าคนเดียว
เอ้าเดินป่าคนเดียว
ก็จะมีอีกอัลบั้ม
ก็คือไปคนเดียวเลยวัน
ไปคนเดียว6อัลบั้มเนี้ยก็คือถูกถ่ายทอดออกมาผ่านอารมณ์ของผม ครับผม
คือทำเองหมดเลยทุกขั้นตอน
แม้กระทั่งล้างรูปด้วยครับ
ตอนอัปโหลด ก็ทำเองด้วย
ด้วยครับ
ก็ถือว่าเป็นงานค่อนข้างละเอียดอ่อน
ครับผม
นะครับ
Buff Talk.